ยำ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 
กะดิ อังมาขังยายไปแล้ว มากะ กะครับ
กัดคำใหญ่ไปใช่ไหม
ใช่
เหมือนพี่ธีร์เลย
แต่ไอ้
ชอบกินมากอยากจะกินเยอะ
เออมันจะกินเยอะๆ โหดูดิดูจุดที่เขากัดใหญ่ๆมากเลยนะ
ๆอืม
โอ้
เหมือนพี่ธีร์เลยกินอย่างเงี้ย
เหมือนพี่ธีร์เลยโอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยกินเหมือนพี่ธีร์เดียเลยอะแบบตัวสั่นอะกินแล้วหัวสั่นอะ
เขียวก่อนครับ หมอป้ายัง อาปากก่อนอาปากให้พ่อพ่อดูด้วย
อ้าปากก่อนอ้าปากก่อนอ่าหมดยังอ้าปากแลบลิ้นอ่าดูลิ้นได้เลย
อาปากก่อน กะเลยกะครับ
อืม
เขียวนะคะเขียวครับ
เจ๊เจ๊ไปซื้อส้มทำไมเจ๊อ๋อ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 
หมดแล้วเหรอ
ทำไม
นี่เจ๊เจ๊ไป
หมดแล้วเหรออาปากให้พ่อดูดิหมดแล้วเหรอ
อ้าปากเลย โอ้โหหมดเร็วมากเลย
อาปากกว้างๆดิ
อัญญาไม่กินส้มเหรอลูกเอ้ยไม่กินกล้วยเหรอคะ
กะกะกะครับ
เอกอะไรละ ข้างบนหัวมันฉ่ำ
ถามแปลว่าอะไร
มัน
นี่อะไรอ่ะหัวมังกรนี่ใช่ไหม
ใช่
ลายมังกรค่ะ
อะไรอะเราอะ ไม่ได้สิไปกินกล้วยกับพี่ฟ้าปะ เดี๋ยวป้าลูกคันให้
สวยค่ะ
ไปกินกล้วย
หนูชอบกินกล้วยค่ะ
เอ้า
หมอป้ายังอาปากกว้างๆเลย
เดี๋ยวป้าลูกคันให้
อ่ะดูอัพอัพไปที่สะดุด
อาปาก อาปากครับ
ทำน้ำลายตัวเอง
อ่า
อาปากกว้างๆก่อน
ไหนมี
กี่ไหมกี่ไหมอาปากกว้างๆเลย
อ่า
อาปากครับ
กินกล้วยก่อนนะ
ไม่เอาแล้ว
มา อะไรของมัน คือถ้าแกะจะต้องเอาเหลือแต่ข้างในเนี่ย ไม่เอาไม่ กลัว
ชอบค่ะ
แกะให้ตัวเอง